แคปเตี้ยเกียร์ออโต้มาแล้วครับผม Revo สองจุดสี่ J Plus คันนี้นะครับ ใครหารถกระบะตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับ มาแล้วคันนี้แถมแคดดี้บอยให้ด้วยนะครับ คันนี้ได้ของออปชั่นไปเพียบนะ ผมบอกเลย ด้านในนะครับ สวยๆ เบาะหนังแบบนี้เกียร์ออโต้มี Eco Mode Power Mode นะครับ ผมพาชมทุกซอกทุกมุมนะครับ ในส่วนของหัวน็อตสปอร์ตเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ที่เขาจะดูในส่วนของรถมือสองนะครับ ผมพาชมแบบละเอียดแบบเช่นเดิมทุกคลิปนะครับ ใครนะที่กำลังหารถแคปเตี้ยเกียร์ออโต้อยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์นะครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับมีรถที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับ ใครหาอยู่นะ แคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ มาได้เลยนะ คันนี้แถมแคดดี้บอยให้ด้วยนะครับ เรานะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น โลนะครับ แถมตัวของประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ เช็คช่วงล่างแบตเตอรี่เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆ ก่อนส่งมอบมีบริการอบสปาฆ่าเชื้อภายในให้อีกนะครับ เรียกว่าบริการหลังการขายครบเครื่องแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อกันไปแล้วก็จบกันไปเลยนะครับ ซื้อกับเพชรยนต์สบายใจได้เลยคุณผู้ชม มีการันตีของเพชรยนต์ให้อีก สามสิบ วันนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วรถมีปัญหาใน สามสิบ วันเข้ามาดูแลที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยอะไรต่างๆนะครับ รับรับหมดทุกอาชีพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับ รัฐสารัฐวิสาหกิจนะครับ เข้ามาได้เลยได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ กลุ่มอาชีพเหล่านี้นะครับ แต่ถ้านอกเหนือจากนี้ต้องเข้ามาคุยกันก่อนนะ มาคุยรายละเอียดกันก่อนเนาะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาที่กรุงเทพไม่เป็นไรนะครับวิดีโอคอลคุยกันได้ถูกใจมีไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าผลอนุมัติแล้วนะครับ ส่งรถสไลด์ให้ถึงบ้านได้เลยนะครับอ่ะพาไปพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว J Plus คันนี้นะครับ คันนี้นะครับได้เป็นตัวแคปนะ ตัวแคปปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาดีมาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้มาเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไฟหน้านะครับได้เป็นไฟฮาโลเจน multi-reflector นะครับ ได้ไฟตัดหมอกมาแล้วในตัวรุ่นนี้นะครับ หน้าหล่อนะครับ หน้านี้ กระจังหน้าสีดำเงาตัดกับสีโครเมียมแบบนี้เลยครับ ฝากระโปรงนะครับ สันเหลี่ยมชัดๆ อย่างนี้เลยนะครับ เส้นสายตัวรถชัดๆ แบบนี้ สีเงาเงาใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ Toyota Revo คันนี้นะครับ แก้มด้านข้างสนิทสนิทกันแบบนี้เลยนะครับโป่งซุ้มล้อสวยๆเลยนะครับตัวรถบอดี้เงาเงาสะท้อนตัวรถที่จอดอยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับในส่วนของล้อนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆของ Toyota ห้ารูนะครับขนาดสิบหกนิ้วนะครับคันนี้ได้ยางดันลอปเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมใกล้ๆนะครับคันนี้ได้ยางดันลอปปีใหม่ๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปีเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ล้อได้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับดรัมเบรกคู่หลังนะครับช่วงล่าง แน่นๆนะครับในในซุ้มล้อนะครับเดิมๆสนิทแบบนี้เลย นะด้านในแน่นๆสนิทแบบนี้เลย มาดูในส่วนต่อไปนะครับกระจกด้านหน้า ของเดิมจาก Toyota เลยนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะครับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับกระจกเดิมๆ Toyota ทุกบานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำสนิทแบบนี้เลยนะครับเบาะนะเดี๋ยวผมจะทำการสปาเก็บงานให้ใหม่ๆกริบๆหอมๆแน่นอนนะฮะเดี๋ยวพาไปชมด้านในอีกทีนึงนะครับขออนุญาตพาชมในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะครับ ห้องโดยสารกว้างๆแบบนี้เลยเปิดแคปออกมาแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆนะเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยมากๆนะครับเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้บอดี้ซ้อนกันสามแผ่นแบบนี้กระดูกงงกระดูกงูต่างๆอยู่ครบๆนะครับ นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ เหมือนให้พี่ได้มาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเลยนะครับ นี่นะบอดี้ซ้อนกันสามแผ่นแบบนี้กระดูกงงกระดูกงูต่างๆอยู่ครบๆนะครับไม่เคยทำสีมาแน่นอนแบบนี้นะครับ เรารับประกันโครงสร้างตัวรถนะครับไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะหัวน็อต ไม่มีรอยขันไขขยับแบบนี้นะฮะที่ประตู ในส่วนของประตูแคปนะไม่มีรอยขันไขขยับใดๆนะครับนี่คือโครงสร้างตัวรถเดิมๆไม่เคยโดนมาแน่นอนแบบนี้นะครับ รถใหม่นะอันนี้เป็นรถหน่วยงานนะ รถหน่วยงานปลดระวางนะครับมือเดียวจากป้ายแดงแน่นอนนะครับประวัติศูนย์นะครับเช็คได้เลยนะการ maintenance ต่างๆเช็คกับประวัติศูนย์ได้เลยนะครับคันนี้ได้แคดดี้บอยมาให้นะครับเป็นแคดดี้บอยของ เอส เอ็ม เอ็ม นะครับหรือว่าสัมมิตนั่นเองนะครับมีตัวของกันชนด้านหลังมามีเซ็นเซอร์ให้สองจุด ด้านในนะครับเดี๋ยวผมพาไปชม นี่ไม่มีไม่ได้มีเป็นแม็ก liner นะครับแต่เป็นพรมปูรองมาให้นะพรมยางมาให้ ตัวแม็ก liner ด้านในนะครับเป็นหนังอย่างนี้นุ่มๆเลยนะครับไม่ใช่ แม็ก liner แบบอ๋อไม่ใช่แม็ก liner ขออภัยนะไม่ใช่แคดดี้บอยแบบว่าแคดดี้บอยธรรมดานะตัวนี้เป็นเป็นแบบเหมือนคล้ายๆ วี ไอ พี หน่อยนะจะเป็นหนังแล้วก็จะมีไฟด้านในข้างบนนะครับ ของ เอส เอ็ม เอ็ม ครับของสัมมิตรเลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะตัวแคดดี้บอยก็สภาพดีแบบนี้นะโช้คขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับ ตัวของฝาท้ายนะครับ เป็นมือจับแบบโครเมียมนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในส่วนของแก้มนะโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ด้านข้างนะไม่มีรอยปิรอยแตกใดๆนะ ไม่มีรอยเชื่อมต่างๆนะสปอร์ตเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับ ทั้งสองด้านเช่นกันนะครับ ไม่มีรอยปิรอยแตกใดๆนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยปะ นี่คือสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับ คันนี้ไม่เคยโดนมาแน่นอนนะครับ เสียงปิดใสๆแบบนี้เลย นะครับ น่าใช้นะครับ ผมบอกเลยใครหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ อยากได้รถแคปเกียร์ออโต้ขับง่าย ๆ นะ มาจัดได้เลยนะ คันนี้โครงสร้างตัวรถดีนะครับ ผมเช็คแล้วนะครับ แล้วตัวบอดี้เนี่ย ไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยทักยิ้มใดๆเลยนะ ไม่เคยโดนอะไรมาเลยนะ ไฟท้ายเงาเงาใสๆแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ยางได้เป็นดันลอปทั้งสี่ด้านเลยนะครับ คันนี้ได้ยางดันลอปทั้งสี่ด้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของฝั่งขวากันบ้างนะ เมื่อกี้พาดูโครงสร้างตัวรถฝั่งซ้ายไปแล้วเนาะ คราวนี้มาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ เดี๋ยวเปิดแคปให้ดูเช่นเดิมนะครับ กว้างๆเหมือนเดิมนะครับ คันนี้นะครับน่าใช้นะ ผมบอกเลย ในส่วนของสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับ เรียงเม็ดสวยๆแบบนี้เลยบอดี้กระดูกงูต่างๆอยู่ครบๆนะครับบอดี้ซ้อนกันสามแผ่นแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คเรียงกันแบบนี้เลย นี่คือสภาพเดิมๆนะ ถ้าเกิดว่าเม็ดอาร์คไม่อยู่แล้วถูกกลบด้วยสีโป๊นะครับ ให้คุณผู้ชม สันนิษฐานได้เลยว่ารถเคยโดนมาแน่นอนนะครับ เคยชนหนัก มานะ เคยชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนถึงได้กลับสีไงนะ ถึงได้ ถึงได้กลับสีอาบน้ำรถรอบคันนะครับ น็อตนะครับ หัวน็อตเสาบีไม่มีรอยขันไขขยับใดๆเลยนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ หัวน็อตที่ประตูแคปนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ มาเดี๋ยวพาไปชมนะ ไปฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าคันนี้ สตาร์ทให้ฟังเลย ชึ่งเดียวติดเลยคุณผู้ชมนะ เครื่องแน่นๆนะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นโล ใช้งานกันอีกยาวๆนะคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าสมเหตุสมผลมากๆนะฮะ ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นโลกับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถตัวเตี้ยเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันด้านในนะฮะ มี Eco Mode Power Mode ให้ใช้แล้วนะครับ เรียกว่าใครที่ไม่ได้แบบอยากได้ฟังก์ชันที่มันหวือหวาแบบเป็นพวงมาลัย multifunction ได้จอกลางอะไรแบบนี้ เพราะว่าสมัยนี้เขามีจอ Android แยกแล้วเนาะ เราไปติดแยกได้เลยนะครับ และขอแค่แบบมันมีฟังก์ชันที่ติดมากับตัวรถที่มันจำเป็นเนาะ เช่น Eco Mode Power Mode เนี่ย ได้ในส่วนของการประหยัดน้ำมันแล้วครับ แล้วก็ได้ในส่วนของการเพิ่มกำลังเครื่องยนต์นะครับ แอร์เป็นแบบ manual นะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ปกตินะ บางทีตัวแบบตัวรองท็อปอะไรแบบนี้เขายังเป็นแอร์แบบ manual อยู่เลยนะฮะ คือไม่ได้เอาฟังก์ชันเยอะแยะมากมายอะไรเหมือนรถเก๋งเนาะ อันนี้คือเน้นใช้งานผมบอกเลยแล้วรถโตโยต้าเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ วิ่งกันนะ หลายแสนโลนะครับ อันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น โลใช้ได้อีกเป็น สิบ ปีบวกอยู่แล้วนะครับ คันนี้น่าใช้จริงๆนะฮะ ในส่วนของหลังคานะไม่มีรอยยันรอยเจิมใดๆเลย เรื่องความสวยก็สวยอยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลย มาเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไง คันนี้นะครับ ผมบอกเลยระบบไฟฟ้า ครบหมดแล้วนะ อะไรที่จำเป็นต้องใช้ผมบอกเลยมีหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเป่ากระจกให้ดูนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานเนี่ยใช้งานได้ปกตินะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเรื่องความสะดวกสบายก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่แค่ไม่ได้แบบฟังก์ชันเยอะแยะหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะในส่วนของความสวยงามเนาะคุณผู้ชมบอดี้เห็นไหมสีบรอนซ์เงินสะท้อนแบบนี้เลยนะครับ สันเหลี่ยมตัวรถเงาคมสวยไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยทักยิ้มใดๆเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะ โอเคนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ สีดำสนิทแบบนี้เลย สวยๆเงาๆนะครับ ใหม่มากๆนะคุณผู้ชมตัวเครื่องของเขานะ เดี๋ยวไปดูในโครงสร้างตัวรถกันต่อนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะ ไม่มีรอยขันไขรอยขยับใด ๆ เลย นี่คือสภาพเดิมๆแปลว่า ไม่เคยแกะฝากระโปรงไปทำแน่นอนแบบนี้ไม่เคยชนหนักนะครับ ผมจิกให้ดูเลย นี่คือซีลเดิมๆนะครับ การดูรถมือสองเนาะฝากระโปรงเดิมๆนะ เล็บวางเบาๆต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับ นี่คือฝากระโปรงเดิมๆนะ จะมีซีลอยู่ตรงนี้นะ ซีลกันกันกระแทกนะฮะรูระบายอากาศรูกลมคมสวยเลยนะฮะสปอตเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ รูกลมคมสวยทุกรูสติกเกอร์เตือนต่างๆ อยู่ครบๆนะครับ ซีลนะจิกเป็นรอยเล็บเข้าแบบนี้เลย นะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับ หัวน็อตฝั่งขวานะ ไม่มีรอยขันไขขยับเช่นกันนะครับ แก้มด้านข้างนะ ฝั่งขวานะครับ ไม่มีรอยขันไขขยับเช่นกัน คือเดิม เดิมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ มีไทยโคยโตะนะฮะไฟหน้าเป็นของไทยโคยโตะคือไฟเดิมๆแน่นอนนะครับ ถ้าเคยชนเข้าด้านหน้าตรงนี้นะฮะยังไงก็ต้องถอด คานหม้อน้ำนะครับ ถ้าชนหนักนะ แต่เนี่ยหัวน็อตคานหม้อน้ำนะครับ เดิมๆแบบนี้ไม่มีรอยขันไขขยับแบบนี้ แปลว่าด้านหน้าก็ไม่เคยโดนมาเช่นกันนะครับ หัวน็อตที่ตัวล็อกฝากระโปรงนะครับ ยังไงก็ต้องถอดอยู่แล้วนะ ถ้าชนนะต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ชนเข้าตรงเนี้ย ยังไงก็ต้องพับนะ ถ้าคานพับอะตัวนี้ก็ต้องพับต้องอะไรอยู่แล้ว ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับ แต่นี่ไม่มีรอยขันไขขยับ แปลว่าไม่เคยชนมาแน่นอนนะครับ แบบนี้ นะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย แผ่นเพจของเขานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ ผมเช็คให้แล้วตรงกับในเล่มเลยนะครับ แก้มด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับเดิมๆแบบนี้ไม่มีรอยขันไขขยับนะครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ นะหัวน็อตเนี่ยเดิมๆไม่มีรอยขันไขขยับไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมาเลยนี่คือสภาพเดิมๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบตเตอรี่นะคุณผู้ชมในส่วนของแบตเตอรี่เราเช็ค ซี ซี แบตเตอรี่ให้นะครับถ้า ซี ซี ไม่ถึงเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับถ้าเกิดว่า ปีเก่าเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้เปลี่ยนให้นะเรารับประกันแบตเตอรี่ให้อีกสามเดือนนะครับ ถ้ามีปัญหาเอามาหาเพชรยนต์ได้เลยนะครับ มีรับประกันแบตเตอรี่นะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับแถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะครับรถมีปัญหาเรียกรถสไลด์ของเราไปรับได้ถึงที่เลยนะครับให้หนึ่งปีนะคุณผู้ชมมีการรับประกันของเพชรยนต์ให้อีกสามสิบวันนะครับมีรถมีปัญหานะครับเอากลับมาหาเพชรยนต์ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และเราก็ทำการเช็คช่วงล่างแบตเตอรี่ เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกต่างๆให้นะครับ บริการหลังการขายเพียบนะคุณผู้ชมดอกเบี้ยพิเศษก็มีนะครับต้องบอกว่า เพชรยนต์นะฮะได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะจากธนาคารต่างๆนะฮะเพชรยนต์เนี่ยได้อันดับหนึ่งนะหลายธนาคารเลยนะครับเขาก็เลยให้ดอกเบี้ยมากับเพชรยนต์นะฮะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคุณผู้ชมติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ใครสนใจนะคุณผู้ชมติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์ขึ้นนะครับใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครนะครับ add ไลน์ต้ามาเลยนะครับแล้วก็วิดีโอคอลคุยกัน ถ้าถูกใจนะครับผมส่งไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงบ้านเลยถ้าผลอนุมัติแล้วนะครับไม่สะดวกมารับรถมีรถสไลด์ส่งให้ถึงบ้านนะคุณผู้ชม อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมขอรีวิวคันนี้ประมาณนี้นะครับยังไงผมฝากติดตามนะครับช่องต้ารถกระบะเกรด เอ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าติดตามช่องนี้ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมีรถกระบะเข้ามา ให้ดูกันเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ